สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Joonner My และในคลิปนี้เราก็อยู่กันกับรายการ Super Hero Story การเดินทางของเรา Super Hero กันนั่นเองนะครับ คลิปนี้ครับเป็นการเดินทางของ Doctor Strange ใน part ที่ สาม กันครับ ไปชมกันว่าการเดินทางของเขาครั้งนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชม สอง part ที่แล้ว ผมได้รวมคลิปสรุปเป็นคลิปเดียวเอาไว้ บนลิงก์ตัว i ทางด้านขวาบนนี้กดไปรับชมกันได้นะครับ แล้วก่อนที่เราจะไปเริ่มรับชมกันครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Joonner My เอาไว้ด้วยคำเตือน คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์ Doctor Strange in the Multiverse of Madness แบบละเอียดยิบทุกระเบียบนิ้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ และกำลังหลบสปอยอยู่ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับ หลังจากจบเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นยิงใหญ่ลงไปพ่อหมอของเราก็จำไม่ได้ครับว่าสไปเดอร์แมนเป็นใคร เขากลับมาใช้ชีวิตเป็นเจ้าอาสมเหมือนเดิมทว่าในคืนหนึ่ง ก่อนวันสำคัญของคนสำคัญของเขาจะมาถึง Doctor Strange ก็ได้ฝันเห็นเด็กสาวคนหนึ่ง และตัวของเขาเองในอีกเวอร์ชันหนึ่ง ที่กำลังวิ่งหนีจากสิ่งมีชีวิตที่ถูกพันผ้าไว้เหมือนมัมมี่ และอยู่ในสถานที่อันเวิงว้างที่ไม่รู้จัก ซึ่งความฝันนี้มันจบลงด้วยการที่เขานั้นถูกฆ่า และหลังจากนั้นสิ่งมีชีวิตนั้นก็พยายามที่จะจับตัวเด็กสาวคนนั้นเอาไว้ แต่ทว่าเธอก็ได้เปิดประตูมิติที่เป็นเหมือนรูปดาว เด็กสาวคนนั้นและตัวเขาอีกคนที่นอนเสียชีวิตอยู่ ถูกดูดเข้าไปในนั้นในที่ไหนสักแห่ง ทันใดนั้นครับ Doctor Strange ก็ตื่นจากฝันร้ายอันบ้าคลั่งของเขา เหมือนกับว่าเขาจะฝันอะไรแปลกๆไปครับ เพราะปกติแล้วความฝันส่วนใหญ่ของเขาคือการไปกระโดดตึกเล่น จากนั้นเขาก็ได้เตรียมตัวที่จะไปงานแต่งของคุณหมอคริสตินพาเมอร์คนรักที่คอยห่วงใยเขาเมื่อก่อน เขาได้ตรงมาที่นี่ และได้เจอกับเพื่อนเก่าอย่างด็อกเตอร์เวส ในขณะที่เสร็จพิธีแล้ว Doctor Strange ก็ได้รับเชิญไปงานเลี้ยงรับรองที่ร้านอาหารสุดหรูแห่งหนึ่ง ในขณะที่เขากำลังดื่มอยู่ที่บาร์ คริสตินก็เดินตรงมา เพื่อที่จะเติมเครื่องดื่ม Doctor Strange ก็เลยได้อาสาใช้เวทมนต์เติมไวน์ให้กับเธอ ก่อนที่จะแสดงความยินดีและบอกความรู้สึกในใจ ว่าเขายังคงแคร์คริสตินเสมอ ทว่าตอนนั้นตอนที่เขาจากมา เขาจำเป็นต้องเสียสละ เขาเสียใจจริงๆครับ ที่เดินหันหลังให้กับคริสตินในตอนนั้น ซึ่งคริสตินครับก็เข้าใจเรื่องนี้ดียังไงทั้งสองคงไปกันไม่รอดอยู่แล้วสตีเฟนเป็นสิ่งที่เธอนั้นชื่นชม แต่ไม่ใช่สิ่งที่เธอจะรักทำเอาพ่อหมอจุกอกไปเลยครับ ซึ่งมันก็สมควรอยู่นั่นแหละครับ เพราะเขาทำกับคริสตินเอาไว้ก็เยอะอยู่ แต่ถึงยังไง Doctor Strange ก็ยังดีใจจริงๆที่ได้เห็นคริสตินมีความสุขก่อนจะถูกถามกลับมาเช่นกันว่า ตัวพ่อหมอเองนั้นมีความสุขไหม ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขากล้ำกลืนฝืนทนพูดความจริงไม่ได้ครับเลยบอกไปว่าเขามีความสุขดีแต่ในใจครับมันเจ็บลึกถึงทรวงในยิ่งกว่าสิ่งใดเลยแหละครับหลังจากนั้นสักพักหนึ่งครับก็ได้เกิดเรื่องวุ่นวายข้างนอกขึ้น Doctor Strange จึงได้เรียกท่านผ้าคลุมออกมาและเปลี่ยนชุดเข้าสู่โหมด Master of Mystic Art เมื่อถึงที่เกิดเหตุครับ Doctor Strange ก็ได้ร่ายคาถา summon สัตว์ต่างมิติมารับรถที่กำลังจะทับผู้คนและเขาก็ได้สังเกตเห็นเด็กสาวคนหนึ่งกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างเข้าไปในรถประจำทางจากนั้น Doctor Strange เขาก็ได้ร่ายคาถาเปิดใช้งาน Eye of Agamotto ทำให้สามารถมองเห็นอสูรได้และเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ก็ได้ปรากฏกายขึ้นมันคือกาแกนโทสครับอสูรตาเดียวที่ถูกสลักไว้ด้วยอักขระรูนของจอมมารควบคุมเอาไว้ทั้งร่างกาย Doctor Strange ที่เห็นเป็นอย่างนั้นเขาก็ได้เข้ามาต่อกรโดยการใช้คาถาบิดดัดมิติแวดล้อมในมิติความเป็นจริงเพื่อแยกรถประจำทางนั้นออกและได้ช่วยเด็กสาวคนนั้นเอาไว้หลังจากที่ช่วยได้ครับพ่อหมอคนนี้ก็เอะใจว่านางหนูคนนี้น่าคุ้นๆแต่ไม่ทันที่จะได้คุยกันเจ้าอสูรมันก็ได้ขว้างรถประจำทางคันนั้นเข้าใส่พ่อหมอเลยทำให้พ่อหมอต้องร่ายเวทเลื่อยวงเดือนออกมาตัดรถคันนี้ผ่าออกเป็นสองท่อนทันทีหลังจากที่โชว์ skill เวทมนต์ไปครั้งหนึ่งพ่อหมอก็ยังคงพยายามที่จะพูดคุยกับเด็กคนนั้นว่าเรารู้จักกันหรือเปล่ายืนกลางสนามรบเปิดช่องโหว่ขนาดนี้ก็โดนโจมตีสิครับเก่งมาจากไหนก็กระเด็นกระดอนลงไปนอนสลบเหมือกได้สงสัยเฮียแกคงง่วงเลยได้เปลี่ยนผัดให้มหาจอมเวทเข้ามาไฟต่อในขณะที่ท่านผ้าคลุมพยายามตบหน้าปลุก Doctor Strange ให้ฟื้นแต่พ่อหมอของเราก็เข้าฝันไปกระโดดตึกเล่นซะแล้วท่านผ้าคลุมเลยแย่งซีนเข้าไปช่วยสาวน้อยคนนั้นในขณะที่ท่านมหาจอมเวทถูกกาแกนโทสจับตัวเอาไว้ Doctor Strange ได้สติกลับมาครับเขาได้ตรงเข้ามาช่วยท่านมหาจอมเวทได้ทันเวลาพอดีหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้เข้าหยุดยั้งเจ้าอสูรตาเดียวตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามันอึดถึกทนมากๆถูกฉุดกระชากลากดึงก็ยังเอาไม่อยู่โดนอาคมเฟเผาไปทั่วร่างกายก็ยังไม่เป็นอะไรจนสุดท้ายพวกเขาก็สามารถที่จะจัดการมันได้โดยการควักเอาลูกตาของมันออกมานั่นเองเมื่อจบศึกกับเจ้าอสูรตาเดียว Doctor Strange ก็ได้ตรงเข้ามาถามเด็กสาวคนนั้นว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครนางหนูคนนี้น่าคุ้นๆมากครับเหมือนเคยเจอในฝันเมื่อคืนเลยพวกเขาเริ่มคุยกันจริงจังครับเด็กสาวได้บอกว่าเธอมาจากต่างมิติเธอได้ถาม Doctor Strange และวองไปว่ามีความรู้เกี่ยวกับ multiverse มากแค่ไหนพ่อหมอก็ได้บอกว่าสดๆร้อนๆก็คงจะเกี่ยวกับสไปเดอร์แมนและคาถา Full Moon Party พ่อหมอสงสัยว่าทำไมไอ้หมึกยักษ์ตัวนั้นถึงไล่กินเธอเด็กสาวตอบครับมันพยายามไล่จับเธอตั้งหากเพราะมันเป็นลูกสมุนของจอมมารที่ถูกส่งมาเพื่อเอาพลังท่อง multiverse ของเธอหลังจากนั้นเด็กสาวก็ได้อธิบายต่อว่าพวกคุณรู้จักคัมภีร์วิชานติบ้างไหม เพราะ Doctor Strange อีกคนนั้นบอกว่ามันสามารถที่จะหยุดยั้งจอมมารได้แต่ทว่า Doctor Strange คนนี้ของเราก็บอกว่าคัมภีร์ขาวนั่นมันไม่มีอยู่จริงมันเป็นเพียงแค่เทพนิยายซึ่งวองผู้เป็นมหาจอมเวทก็ได้บอกว่ามันมีอยู่จริงต่างหากมันคือคัมภีร์ลับที่ผู้เป็นมหาจอมเวทจะได้รับตอนขึ้นครองตำแหน่งนี้เด็กสาวนักท่องจักรวาลเกือบเข้าถึงมันได้แล้วแต่ลูกน้องของจอมมารมันก็ตามมาจนทัน Doctor Strange เลยบอกว่านั่นคือฉากบูที่เขาเห็นในความฝันเธอเลยบอกว่ามันไม่ใช่ความฝันพ่อหมอต้องการที่จะพิสูจน์ครับเด็กสาวเลยพาไปดู Doctor Strange อีกคนที่นอนเป็นศพอยู่และหลุดมาพร้อมกับเธอตอนนั้นหลังจากที่ Doctor Strange ได้เห็นตัวเขาอีกคนในเวอร์ชันหนึ่งเขาก็เริ่มเชื่อว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นเป็นเรื่องจริงและความฝันก็ยังเป็นอีกหน้าต่างหนึ่งที่ทำให้เราเห็นตัวตนของเราในมิติอื่นถึงตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วถ้าวายร้ายได้พลังของเธอไปทั้งพหุจักรวาลจะเป็นยังไงนั่นทำให้เด็กสาวคนนี้กลัวครับหวังเลยได้ถามนางหนูคนนี้ว่าชื่อเรียงเสียงไรเธอบอกว่าเธอชื่ออเมริกาชาเวสท่านหว่องจึงได้ชวนอเมริกาชาเวสไปที่คามาทัสแต่แน่นอนว่าเธอไม่ค่อยไว้ใจใครเพราะจักรวาลที่แล้ว Doctor Strange อีกคนได้หักหลังเธอซึ่ง Doctor Strange ของเราครับที่ได้เห็นความฝันและรู้เรื่องดีเขาก็ไม่มีสิ่งใดที่จะการันตีเขาได้แต่บอกกับอเมริกาว่าให้เชื่อใจเขาก่อนที่พ่อหมอจะฝังศพตัวเองจากจักรวาลอื่นลงไปและได้ตรงไปปฏิบัติภารกิจอื่นเพราะคุณไสยแม่มดที่ถูกสลักอยู่ในตัวเจ้าอสูรตาเดียว Doctor Strange เลยต้องไปพบผู้เชี่ยวชาญอเวนเจอร์โนหนึ่งที่มีวิชาอาคมในลักษณะนี้วานด้านั่นเองครับ Doctor Strange ได้เดินตรงเข้ามายังสวนแอปเปิลแห่งหนึ่งที่นี่เขาได้พบกับวานด้าซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะรู้ว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ถูกจัดฉากขึ้นแต่สุดท้ายพ่อหมอก็แยกไม่ออกอยู่ดีครับเขามาที่นี่เพื่อที่จะพบกับวานด้าและปรึกษาเรื่อง multiverse ว่าวานด้ารู้เรื่องอะไรบ้างและพ่อหมอก็ได้เล่าเรื่องของเด็กสาวผู้มีพลังท่อง multiverse ให้ฟัง Doctor Strange ได้ขอให้วานด้าไปที่คามาทัสครับเพราะเธอน่าจะเป็นอเวนเจอร์คนเดียวที่ปกป้องเด็กคนนั้นได้และรู้เรื่องของเวทมนต์มายาของจอมมารมากที่สุดแล้วทว่าไม่นานครับวานด้าเธอก็พูดชื่ออเมริกาชาเวสขึ้นมาทั้งๆที่พ่อหมอของเรายังไม่ได้บอกชื่อเด็กน้อยคนนี้เลยนั่นทำให้ Doctor Strange รู้ได้ทันทีว่าอักขระรูนที่อยู่ในตัวของกาแกนโทสเป็นคุณไสยแม่มดของเธอคนนี้นั่นเองมันเป็นแผนการของวานด้าตั้งแต่แรกและวานด้าครับก็ได้เปิดเผยตัวตนว่าตอนนี้เธอคือสกาเลตวิชและได้ครอบครองดาร์คโฮเอาไว้ Doctor Strange ตกใจเป็นอย่างมากครับการแตะต้องดาร์คโฮมันจะทำให้สิ่งนั้นๆหรือคนนั้นๆเสื่อมทรามลงทว่าวานด้าที่โดนดาร์คโฮกัดกินจิตใจเลยบอกว่าตำราเล่มนี้มีแต่จะทำให้เห็นสัจธรรม การที่เธอต้องการตัวอเมริกาชาเวสก็เพื่อที่จะไปจากมิตินี้ไปอยู่ในมิติที่เธอนั้นมีความสุขได้อยู่กับลูกๆพ่อหมอพยายามห้ามเพราะว่ามันไม่ได้ผลเธอพยายามที่จะเจาะใจ Doctor Strange ครับเพราะดูออกว่าใครไม่มีความสุขซึ่งก็เป็นพ่อหมอนี่แหละครับที่เจ็บลึกถึงทรวงในเก็บอาการเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวกับเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังกับคริสตินแต่ Doctor Strange ก็ยังพยายามบอกว่าเขามีความสุขดียังไงสิ่งที่วานด้ากำลังทำมันไม่ถูกต้องการดึงเอาพลังของอเมริกาชาเวสจะทำให้เธอตายซึ่งวานด้าก็บอกว่าเด็กคนนั้นไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำเขาเป็นสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติซึ่งพลังดิบในตัวเธอมากมายขนาดนั้นและไม่สามารถควบคุมได้ด้วยมันอาจทำลายล้างทั้งพหุจักรวาลได้เลยการที่วานด้าต้องการให้อเมริกาพลีชีพเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว win-win กันทุกฝ่ายวานด้าได้ไปหาลูกพิภพพิสดารจำนวนมากก็จะปลอดภัยรวมไปถึงจักรวาลหลักแห่งนี้ด้วยการที่วานด้าสงเคราะห์เด็กคนนี้ด้วยความตายถือว่าเป็นการสร้างกุศลมากล้นแล้วเมื่อได้ฟังปณิธานของวานด้า Doctor Strange เข้ามาขัดจังหวะทันทีครับว่าให้ลืมในสิ่งที่เธอกำลังคิดทำไปได้เลยนั่นไม่ใช่วิถีแห่งเราชาวฮีโร่แต่พ่อหมอก็โดนวานด้าสวนกลับอีกแล้วครับว่าตอนที่พ่อหมอนั้นแหกกฎแทรกแซงช่วงเวลาเร่งเวลาไปหาวิธีที่จะชนะธานอสถึง สิบสี่ล้านหกร้อยห้า ครั้งแถมยังยกมณีให้ธานอสจนมันได้ดีดนิ้วสำเร็จสร้างความเสียหายไปกว่าครึ่งจักรวาลนานห้าปีซึ่งตอนที่กลับมาเป็นฝ่ายชนะยังดึงคนกว่าครึ่งจักรวาลที่หายไปกลับมาอีกด้วยความโกลาหลมันเกิดขึ้นพวกเขากลายเป็นคนไร้บ้านวิธีการเอาชนะธานอสของ Doctor Strange มันสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบแล้วงั้นเหรอสมบูรณ์แบบก็แย่แล้วครับแต่ตอนที่ Doctor Strange ทำลงไปเขาได้กลายเป็นวีรบุรุษแต่พอวานด้าจะทำบ้างกลับหาว่าเป็นฆาตกรแน่นอนครับแม้ความตั้งใจของเธอจะไม่ได้เลวร้ายอะไรแต่พฤติกรรมเสพติดความรุนแรงจากดาร์คโฮมันทำให้เธอกลายเป็นตัวร้ายนางไล่ Doctor Strange กลับไปที่คามาทัสและให้เตรียมส่งตัวอเมริกาชาเวสมาให้เธอซะโดยดี Doctor Strange เลยถามว่าถ้าไม่ให้ล่ะวานด้าชักสีหน้าครับอารมณ์ประมาณว่าไอ้หมออยากจ่ายคนละครึ่งใช่ไหมถ้าไม่ยอมให้ดีๆได้จ่ายคนละครึ่งแน่นอนเพราะเธอจะไม่ได้ไปเองแต่จะเป็นสกาเลตวิชที่จะไปหาและทำลายล้างทั้งคามาทัส Doctor Strange กลับมาที่คามาทัสครับรายงานให้กับท่านมหาจอมเวทฟังว่าวานด้าไปแล้วเธอถูกดาร์คโฮเข้าครอบงำและเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้ตอนนี้เธอได้กลายเป็นสกาเลตวิชแล้วเมื่อ Sorcerer Supreme ของเราได้ยินอย่างนั้นก็ได้สั่งให้ทุกคนติดอาวุธทันทีต่อจากนี้ไปคามาทัสจะเป็นป้อมปราการต่อต้านนางจอมมารผู้นั้นไม่นานครับวานด้าก็ปรากฏตัวขึ้น Doctor Strange ได้ขึ้นไปเจรจากับเธอแต่ทว่าการเจรจาครั้งนี้มันก็ไม่เป็นผลครับวานด้ามุ่งมั่นมากแถมเธอยังเสนอให้ Doctor Strange ได้ไปอยู่ในจักรวาลอื่นจักรวาลที่สมหวังกับคริสตินทว่าพ่อหมอของเราก็ยืนหยัดที่จะไม่คล้อยตามและสั่งห้ามให้วานด้าอย่าย่างกรายเข้ามาในเขตอารามศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เท่านั้นแหละครับวานด้าเปิดฉากโจมตีทันทีเกราะป้องกันของคามาทัสยันวานด้าเอาไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็ได้พังทลายลงไปในที่สุดถึงตา Doctor Strange ครับที่จะต้องเข้ามาชนกับสกาเลตวิชเขาได้สร้างค่ายกลมิติกระจกขึ้นมาสกาเลตวิชครับเดินเข้ามาติดกับดักอย่างง่ายดายเปิดจังหวะให้พ่อหมอเปิดอาลาดพาอเมริกาหนีไปในขณะที่กำลังจะเปิด portal ออกจากสถานที่แห่งนี้สกาเลตวิชก็ได้เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงให้แหวนสลิงเป็นเพียงอากาศก่อนที่จะใช้เงาสะท้อนเปิดฉากโจมตีและสกาเลตวิชครับก็ได้ออกจากมิติกระจกแห่งนี้มาได้ Doctor Strange พยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้วานด้ากลับคืนมาหยุดเถอะนะตรรกะของเธอมันเพี้ยนไปหมดแล้วต่อให้เธอข้ามพหุจักรวาลไปได้วานด้าในจักรวาลอื่นจะเป็นยังไงแต่เธอไม่สนครับ Doctor Strange เลยต้องเปิดฉากโจมตีด้วยการไล่คาถา summon สัตว์เวทออกมาต่อสู้กับเธอโดยการ combo กับ Sorcerer Supreme อีกทีที่ยืนบริกรรมคาถาอยู่ตรงนั้นแต่ก็โดนวานด้าตบยับทั้งคู่อเมริกาชาเวสถูกจับตัวเอาไว้ได้และกำลังจะถูกดูดพลังของเธอไปในขณะที่เธอหมดสติและกำลังตกใจอยู่นั้นครับประตูมิติท่องพหุจักรวาลก็เปิดขึ้นแบบไม่รู้ตัว Doctor Strange ที่เห็นท่าไม่ดีเขาเลยกระโดดเข้าไปช่วยอเมริกาเลยทำให้ทั้งสองคนนั้นทะลุมิติไปหลากหลายมิติมากจนสามารถหนีพ้นน้ำมือสกาเลตวิชไปยังอีกมิติอื่นหลังจากที่พวกเขามาถึงมิติภพใหม่ครับ Doctor Strange ก็ได้ขอให้อเมริกาเปิดมิติอีกครั้งเพื่อกลับไปช่วยวองแต่ทว่าอเมริกาก็บอกว่าเขาไม่สามารถที่จะเปิดประตูกลับไปได้มันเกิดขึ้นมาของมันเองเธอไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้ทำให้ Doctor Strange ต้องหาคนช่วยหาวิธีทำให้อเมริกาชาเวสเปิดมิติอีกครั้งให้ได้ซึ่งตัวเธออีกคนในจักรวาลแห่งนี้น่าจะรู้วิธีแต่อเมริกาก็บอกว่าไม่มีตัวเธอคนอื่นในมิติไหนเธอเคยลองหาดูแล้วและเธอก็ไม่เคยเจอภาพสะท้อนของตัวเองในความฝันเพราะเธอไม่เคยฝันเลยนั่นเอง Doctor Strange เลยตัดพ้อว่าช่างมันเถอะถ้าเขากลับไปตอนนี้ยังไงก็ไม่สามารถที่จะสู้กับสกาเลตวิชได้อเมริกาเลยบอกว่ายังมีอีกวิธีหนึ่งคัมภีร์วิชานติไงล่ะที่จะสามารถช่วยได้ดังนั้นพวกเขาจึงต้องไปตามหา Doctor Strange ในมิติแห่งนี้เผื่อเขาจะรู้ในขณะการเดินทางไปยังอาสมสาขานิวยอร์กในโลกแห่งนี้ครับ Doctor Strange ก็เผลอไปเหยียบเข้ากับเทคโนโลยีของมิตินี้มันคือเครื่องที่จะถ่ายทอดเรื่องราวในกุความทรงจำของบุคคลนั้น Doctor Strange ได้เห็นภาพความทรงจำอันงดงามของเขาระหว่างตัวเขาและคริสตินพาเมอร์ในคืนดินเนอร์สุดพิเศษภาพจำยังชัดเจนครับเขา move on มันยากลำบากมากแต่พ่อหมอของเราก็ยังก้าวต่อไปได้จนมาถึงอาสมสาขานิวยอร์กในมิตินี้ในที่สุดครับเขาได้เจอกับรูปปั้นตัวเองที่อยู่หน้าอาสมและได้พบกับมอโดจอมเวทศิษย์พี่ของเขานั่นเองหลังจากนั้นมอโดได้เชิญ Doctor Strange เข้าไปยังในอาสมแห่งนี้ในขณะที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นั้นมอโดก็ได้พูดถึงตำราดาร์กโฮขึ้นมาว่ามีบทหนึ่งที่พูดถึงมนต์สิงฝันโดยที่ผู้ร่ายมนต์จะเข้าไปสิงตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่งและจะสามารถทำทุกอย่างได้ตามความสามารถที่ตนมีในระหว่างการพูดคุยกันครับ Doctor Strange ก็รู้สึกว่าเหมือนโดนวางยาในน้ำชาชักอันนี้หลังจากนั้นพวกเขาก็สลบไป ฟื้นกลับมาอีกทีก็อยู่ในตู้ปลาโพลีคาร์บอเนตซะแล้วมันคือห้องทดลองอะไรสักอย่างแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะใช้เวทมนต์ได้เพราะถูกใส่กุญแจมือเอาไว้กุญแจมือที่ถูกสร้างขึ้นมาจากทรายแห่งวิชันติ Doctor Strange ตะโกนถามว่าที่นี่มันคือที่ไหนเขาได้พบกับคริสตินในจักรวาลแห่งนี้ครับเธอได้กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญและวิจัยพหุจักรวาลจากมูลนิธิแบ็กสเตอร์ของลิดริชาร์ดเธอได้บอกกับ Doctor Strange ว่าพวกคุณมาจากมิติอื่นอาจจะมีกัมมันตรังสีหรือพาหะเชื้อโรคที่มิติแห่งนี้ยังไม่เคยมียารักษาเลยต้องอยู่ในตู้นี้ไปก่อนคริสตินยังได้บอกอีกว่าพหุจักรวาลนั้นมีมากมายหลายภพเธอเลยได้ตั้งชื่อให้แต่ละภพเป็นตัวเลขซึ่งภพนี้ถูกแทนด้วยตัวเลขแปดสามแปดและภพของ Doctor Strange ที่จากมาคือหกหนึ่งหกในขณะที่ Doctor Strange พยายามเกลี้ยกล่อมให้คริสตินปล่อยพวกเขาข่าวมอโดก็ได้เข้ามานำตัว Doctor Strange ไปไต่สวนโดยกลุ่มสมาชิกอิลูมินาติหลังจากที่เดินเข้ามากลางห้องโถงแห่งนี้ข่าวมอโดก็ได้แนะนำสมาชิกแต่ละคนทั้งหมดให้ Doctor Strange ได้ทราบกลุ่มนี้ครับประกอบไปด้วยฮีโร่ชั้นแนวหน้าของแต่ละกลุ่มพวกอิลูมินาติดูเป็นกังวลมากกับการมาของพ่อหมอในครั้งนี้รีดริชาร์ดได้อธิบายให้ Doctor Strange ฟังว่าการมาของเขามันทำให้โลกใบนี้ไม่เสถียรยิ่งอยู่นานเท่าไรยิ่งเสี่ยงที่จะก่อให้เกิด incursion Doctor Strange ก็เลยบอกว่าถ้าไม่อยากให้เกิด incursion ขึ้นก็รีบส่งคัมภีร์วิชานติมาแล้วเขาจะจัดการกับวานด้าและไปจากมิติแห่งนี้รีดริชาร์ดเลยได้อธิบายย้ำอีกครั้งว่านายยังไม่เข้าใจอะไรคนที่เขากลัวไม่ใช่วานด้าหรือสกาเลตวิชแต่เป็น Doctor Strange ต่างหากมันเลยทำให้ Doctor Strange เริ่มที่จะสับสนเข้าแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาในจักรวาลแห่งนี้ไม่นานครับชาวเซเวียก็ได้เข้ามาและเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Doctor Strange แปดสามแปดเขาได้ใช้ Darkhold และร่ายมนต์สิงฝันท่องไปยังพหุจักรวาลเพื่อหาคำตอบในการเผด็จศึกธานอสจนสุดท้ายก็สามารถที่จะหยุดธานอสได้แต่ผลกรรมที่ตามมาคือเหตุการณ์ incursion มันทำให้จักรวาลอื่นถูกทำลาย Doctor Strange แปดสามแปดยอมรับผิดโดยการถูกประหารชีวิตด้วยความเต็มใจหลังจากที่บอกความจริงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วกลุ่มอิลูมินาติก็บอกกับ Doctor Strange หกหนึ่งหกว่าเรารู้ว่า Doctor Strange ของเราร้ายได้แค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่า Doctor Strange ในจักรวาลอื่นๆจะร้ายเหมือนกันหรือเปล่าหลังจากนั้นไม่นานเสียงแจ้งเตือนผู้บุกรุกก็ดังขึ้นสกาเลตวิชได้บุกมาถึงที่นี่แล้วกลุ่มอิลูมินาติเลยได้ให้มอโดเฝ้า Doctor Strange เอาไว้และคนอื่นๆออกไปเผชิญหน้ากับสกาเลตวิช Doctor Strange ครับพยายามที่จะทำให้มอโดปล่อยตัวเขาแต่ทว่ามอโดก็ไม่มีทางที่จะปล่อยตัวไปได้อยู่แล้วพอหมอของเราเลยออกอุบายยั่วยุให้มอโดโกรธว่านายนั้นมันขี้อิจฉาจนมอโดสติแตกหลังจากนั้น Doctor Strange ก็ได้ดวลหมัดกับศิษย์พี่มอโดฟัดกันนัวเนียเลยครับผลปรากฏว่าพ่อหมอของเราชนะไม่รู้เหมือนกันว่านานแค่ไหนแล้วที่เขาไม่ได้ชนะใคร Doctor Strange หลุดออกมาได้ครับและรีบตรงไปช่วยอเมริกาที่ก็กำลังหนีออกมากับคริสตินพอดีหลังจากที่พวกเขาเจอกันในชั่วโมงเร่งรีบ Doctor Strange เลยเล่าว่าชาวเซเวียรู้ว่าคัมภีร์วิชานติอยู่ที่ไหนและบอกคริสตินว่าให้พาเขาไปหาทีแต่ทว่าคริสตินก็ยังมีภาพจำของ Doctor Strange แปดสามแปดอยู่กับเรื่องราวความเลวร้ายที่ชายคนนั้นได้ทำเอาไว้ทว่าอเมริกาชาเวสก็ได้เข้ามาการันตียืนยันว่า Doctor Strange คนนี้ไม่เหมือนคนอื่นๆที่เธอเคยเจอมากว่าเจ็ดสิบจักรวาลเลยทำให้คริสตินมั่นใจและพาไปที่ห้องเก็บคัมภีร์วิชานติเอาไว้ในขณะเดียวกันครับวานดาก็บ้าพลังไล่ล่าไม่ยอมหยุดนางวิ่งไล่ตามมาติดๆหลังจากที่จัดการกลุ่มอิลูมินาติมาจนหมด Doctor Strange ได้ถ่วงเวลาเอาไว้ก่อนที่จะหาวิธีเปิดประตูสู่คัมภีร์วิชานติเขาลองคาถา สองสาม บทก่อนที่จะพบว่ามันใช้เพียงแค่นาฬิกาข้อมือที่สเตรนจ์แปดสามแปดได้ทำเป็นกุญแจเอาไว้ซึ่งหลังประตูแห่งนี้ครับคือสถานที่สองพิภพที่ทับซ้อนกันมันคือช่องว่างระหว่างสองจักรวาล Doctor Strange ที่กำลังจะไปหยิบเอาคัมภีร์มนต์ขาวสกาเลตวิชก็ได้เข้ามาพอดีครับพร้อมกับจับตัวของอเมริกาชาเวสเอาไว้เธอได้ใช้เวทมนต์ควบคุมอเมริกาและส่ง Doctor Strange และคริสตินไปยังมิติอื่นในมิติแห่งนี้ Doctor Strange ต้องพบกับภัยพิบัติระดับ Incursion ครับบ้านเมืองพังสลายคล้ายกับว่ามันจะยุบตัวลงไปหรือไม่ก็กำลังชนกับมิติอื่น Doctor Strange มีเวลาไม่มากครับเพราะต้องไปช่วยอเมริกาให้ทันเวลาเขาจึงรีบตรงไปที่อาสมเพื่อหาตัวเขาอีกคนเพื่อจะมีวิธีกลับไปช่วยอเมริกาชาเวสได้แต่ทว่าหลังจากที่เขาได้เข้ามายังอาสมผีสิงแห่งนี้ Doctor Strange อีกคนก็ได้ยิงคำถามว่าเป็นใครมาทำอะไรที่นี่พ่อหมอของเราเลยต้องเล่าอดีตของตัวเองให้ฟังตอนเด็กๆเขามีน้องสาวชื่อว่าดอดน่าครับแต่เธอได้เสียชีวิตไปแล้วด้วยความที่ทั้งสองไปวิ่งเล่นบนธารน้ำแข็งแล้วน้องของพ่อหมอดันตกลงไปในนั้นเขาช่วยเอาไว้ไม่ได้แล้วน้องของเขาก็ตายจากไปเขาเสียใจมากเลยต้องเก็บเรื่องนี้เอาไว้แต่เพียงผู้เดียวไม่เคยเล่าให้ใครฟังเพื่อปิดตายความเจ็บปวดนี้เอาไว้นั่นเองซึ่งมันก็คือสิ่งเดียวกันที่เกิดขึ้นกับ Doctor Strange ในจักรวาลแห่งนี้ด้วยซึ่งพ่อหมอในจักรวาลนี้ครับคือ Sinister Strange ตัวร้ายที่ทำสิ่งที่ไม่ดีไว้มากมายเขาได้เปิดใจยอมเล่าบางสิ่งบางอย่างให้กับพ่อหมอฟังเหตุการณ์ที่จักรวาลแห่งนี้ต้องพังลงก็เพราะว่าเขานั้นพ่ายแพ้ให้กับบางอย่าง Sinister Strange ถามว่าต้องการอะไรซึ่งพ่อหมอของเราก็บอกไปตรงๆว่าอยากจะกลับบ้านเขาเห็นคัมภีร์ดาร์กโฮอยู่ข้างกายหมอผีคนนี้หกหนึ่งหกสเตรนจ์ครับเลยปิ๊งไอเดียที่จะต้องใช้มนต์สิงฝันสื่อสารกลับไปยังจักรวาลตัวเองทว่า Sinister Strange ก็แจ้งว่าดาร์กโฮมันเรียกราคาแพงมากมันไม่เอาแค่มิติภพแต่มันยังเอากับผู้ใช้งานด้วยเขาไม่ยอมให้ยืมง่ายๆเจ้าหมอผีครับได้ตัดพ้อชีวิตตัวเองที่ไม่ได้บอกความในใจให้กับคริสตินได้รับรู้ในขณะที่เขาเป็นจอมเวทผู้ยิ่งใหญ่เขาถามตัวเองทุกวันครับมันไม่เคยมีความสุขเลยสักครั้งครับ Sinister Strange จึงหาวิธีที่จะเดินทางไปยังมิติภพอื่นเพื่อพบกับความสมหวังในชีวิตคู่ทว่าไม่มีสเตรนจ์คนไหนเลยที่สมหวัง เขาเลยสงเคราะห์สเตนเหล่านั้นด้วยการสิงเข้าร่างแล้วเดินไปกระโดดตึกเล่นตายห่าไปกี่จักรวาลก็ไม่รู้เยี่ยมจริงๆเลยครับไอ้หมอผีคนนี้ซึ่งนั่นทำให้หกหนึ่งหกสเตรนของเราครับถึงบางอ้อทันทีเลยครับว่าในความฝันที่เขาเห็นเขาชอบกระโดดตึกเล่นบ่อยๆเป็นเพราะไอ้หมอผีคนนี้นี่เองเมิดเวียกิลีหมอนี่หลังจากนั้นครับไอ้หมอผีมันก็ได้ต่อรองว่าอยากจะอ่านตำรานี้ก็เอาคริสตินมาแลกพอหมอของเรารู้ดีว่านางไม่มีทางยอมอยู่กับไอ้บ้านี้แน่ๆเลยเปิดฉากโจมตีโดยเวทมนต์ชนิดใหม่ที่มีชื่อว่าคาถาโดเรมีฟาซอลลาทีเขาดึงตัวโน้ตออกจากหน้ากระดาษมาปาใส่ซินิเตอร์สเตรนจ์ซึ่งเจ้าหมอผีมันก็เล่นด้วยครับศึกดวลเวทโดเรมีฟาซอลลาทีเลยได้เริ่มต้นขึ้นกติกาก็คือใครเติมตัวโน้ตสุดท้ายได้เยอะสุดคือคนชนะท้ายที่สุดครับก็เป็นพ่อหมอของเราที่กรีดกรายเอาตัวโน้ตสุดท้ายเข้ามาใส่แล้วก็ตูม Doctor Strange หกหนึ่งหกก็เลยเอาชนะหมอผีตีหิตสามตาคนนี้มาได้นั่นเองหลังจากนั้นครับพ่อหมอของเราก็รีบเอา Darkhold มาเปิดใช้งานทันทีโดยการเปิดเข้าไปในบทที่มีคาถา Search Engine มันคือ Google Multiverse ที่ใช้ search หาว่าเราอยากจะเห็นตำแหน่งของ Earth ไหนจากนั้น Doctor Strange ก็เข้าสู่บทที่จะบริกรรมคาถาสิงฝันแต่ทว่าคาถานี้ได้มีส่วนของคำเตือนเอาไว้ว่าการสิงฝันคนตายจะถูกฝูงวิญญาณต้องสาปเข้าเล่นงานร่าง host และอีกอย่างคริสตินที่เข้ามาพบและเห็นว่าพ่อหมอกำลังจะทำอะไรเธอจึงต่อว่าทันทีว่าพวกสเตรนจ์ก็ไม่ต่างกันสักคนไม่ว่าจะจักรวาลไหนพ่อหมอรู้ดีครับหลังจากที่ได้ฟังมาจากหลายๆปากว่าพวกเขาในทุกๆจักรวาลก็เหมือนกันหมดแต่พ่อหมอของเราต้องทำจริงๆเขาไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าแต่ถ้าช่วยอเมริกาชาเวสไว้ไม่ทันตอนนี้หายนะรออยู่ตรงหน้าแน่นอนก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าวานด้าฆ่าได้แค่ไหนเขาจึงขอให้คริสตินเชื่อใจและคอยดูแลร่าง host ของเขาด้วยจากนั้นเขาก็ได้เข้าสู่พิธีตรงดิ่งเข้าร่างตัวเองอีกจักรวาลที่นอนตายซึ่งก็เป็นตัวเขานี่แหละครับที่ฝังเอาไว้ซอมบี้สเตรนจ์ได้ตื่นขึ้นครับเขาได้เปิด portal มายังเขาวันเดอร์โกสถานที่ที่ search เอาไว้ก่อนหน้านี้พอมาถึงได้ไม่นานครับพวกวิญญาณต้องสาปมันก็เริ่มหลุดออกมาจากเหตุสิงร่างคนตายพวกมันดึงพ่อหมอของเราลงสู่นรกครับแต่ว่าคริสตินก็ช่วยสุดตีนเหมือนกันก่อนที่จะบอกให้ Doctor Strange ควบคุมพวกผีเหล่านี้ซะซอมบี้สเตรนจ์เลยฮึดสู้แล้วค่อยๆจับทีละตัวสองตัวจนมารวมกันได้เป็นหนึ่งในที่สุดแล้วก็ตรงดิ่งขึ้นเขาวันเดอร์กอไปครับต้องบอกเลยว่าซอมบี้สเตรนจ์บวกกับฝูงวิญญาณต้องสาปเป็นอะไรที่ โอ พี มากๆกระพือปีกครั้งเดียวลูกสมุนของสกาเลตวิชกระเด็นกระดอนตกหน้าผาไปเลยสรุปคือทั้งเรื่องเจ้าอสูรพวกนี้เอามาโชว์ตัวเฉยๆใช่ไหมครับหลังจากนั้นซอมบี้สเตรนจ์ก็ได้เปิดฉากโจมตีสกาเลตวิชมหาจอมเวทได้เข้ามาช่วยอีกแรงครับกักเธอเอาไว้ได้ก่อนที่จะสั่งให้ซอมบี้สเตรนจ์ไปดูดเอาพลังของอเมริกาชาเวสมาพอหมอได้ตรงเข้ามาหายายหนูครับถึงตอนนี้อเมริการู้ดีว่าเธอจะต้องเสียสละเพื่อป้องกันวานด้าแต่ทว่าพ่อหมอก็ไม่ได้มาเพื่อที่จะดูดพลังของเธอไป เขามาเพื่อปลุกใจนางเสือป่าสร้างความเชื่อมั่นให้กับอเมริกาว่าเธอสามารถควบคุมพลังทั้งหมดที่เธอมีได้และมันเป็นหน้าที่ของเธอที่จะต้องไปตืบยายแม่มดร้ายคนนั้นหลังจากการปลุกระดมเสร็จครับซอมบี้สเตรนจ์ก็ถูกพลังของสแกเลตวิทเล่นงานมันรุนแรงมากๆเกือบทำให้การสิงฝันยุติลงเลยทันทีเพราะร่างนี้กำลังจะตายซ้ำสองอเมริกาครับได้กระโดดเข้าไปตบกะโหลกเพ่นกระบาลสกาเลตวิทจนทำให้นางจอมมารได้เห็นสัจธรรมที่แท้จริงในที่สุดหลังจากนั้นครับสกาเลตวิทเลยยอมยุติเรื่องราวที่เธอก่อขึ้นทุกอย่างนั่นทำให้ Doctor Strange กลับมายังร่างของตัวเองในจักรวาลที่กำลังจะแตกสลายเพื่อรอให้อเมริกาชาเวสมารับตัวในระหว่างที่รอครับ Doctor Strange ของเราก็ได้จังหวะเผยความรู้สึกในใจที่มีเป็นหมื่นล้านคำเก็บมันเอาไว้มานานเพื่อที่จะข้ามจักรวาลมาบอกว่าเขารักคริสตินนะไม่ว่าจะจักรวาลไหนๆก่อนหน้านี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากมีใครหรือไม่อยากให้ใครมาใส่ใจเขาเพียงแค่รู้สึกกลัวที่จะพูดความในใจกับใครคริสตินคนนี้ได้รับรู้แล้วครับเธอได้ขอให้พ่อหมอของเราจงเผชิญหน้ากับมันเผชิญหน้ากับความกลัวที่อยู่ในใจแล้วทั้งคู่ก็จากกันครับอเมริกาชาเวสมาพาพ่อหมอกลับไปยังจักรวาลของตัวเอง Doctor Strange เลยได้กลับมาที่คามาทาสครับส่งอเมริกาชาเวสเข้าเรียนในสำนักแห่งนี้ที่ต้องบูรณะกันยกใหญ่มหาจอมเวทวองเป็นห่วงพ่อหมอครับหลังจากที่ได้ใช้ Darkhold มาซึ่งพ่อหมอของเราก็บอกว่าเขายังปกติดีเขาได้ถามวองว่านายมีความสุขไหมมันเป็นคำถามที่เขาโดนถามมาก่อนหน้านี้มหาจอมเวทก็บอกว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมากเขามีความสุขครับและพึงใจในสิ่งที่เป็นอยู่แม้จะเจอแต่ภัยพิบัติก็ตามเมื่อ Doctor Strange ได้ยินอย่างนั้นเขาเองก็พึงใจเช่นกันเขาบอกกับท่านมหาจอมเวทไปว่าอย่างน้อยๆท่านก็ไม่ได้ลุยเดี่ยวก่อนที่จะโค้งคำนับยอมรับวองเป็นมหาจอมเวท Sorcerer Supreme ของเขานั่นเองและก่อนที่เขาจะกลับไปยังอาสมครับอเมริกาชาเวสก็ได้ตรงเข้ามาหาแล้วบอกว่าเธอดีใจที่ตกมาอยู่ในจักรวาลแห่งนี้ของ Doctor Strange คนนี้พ่อหมอของเราเองก็เช่นกันครับแต่หวังว่าสักวันหนึ่งอเมริกาชาเวสจะได้เจอกับแม่แม่ของเธอก่อนที่พ่อหมอจะจากมาปิด portal ลงไปกลับมาใช้ชีวิตในนิวยอร์กซิตี้บนถนนบิกเกิลเหมือนเดิมซึ่งก็ไม่นานครับ reflect จากการใช้ Darkhold ก็เริ่มปรากฏออกมาดวงตาที่สามโผล่ขึ้นมาตรงกลางหน้าผากของเขาซึ่งดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรรุนแรงมากเขาปิดมันได้และยังคงใช้ชีวิตเป็นเหมือนเดิมปกติได้เอฟเฟกต์จากการกระทำของเขาในการท่องพหุจักรวาลในครั้งนี้ยังไม่ได้จบลงเพียงเท่านั้นครับเพราะในเช้าปกติวันหนึ่งหญิงสาวผมบลอนด์ชุดม่วงที่มาพร้อมกับดาบแหวกมิติได้ตรงเข้ามาหาเขาแล้วบอกว่า Doctor Strange ได้ทำให้เกิด incursion ขึ้นมานายต้องกลับไปแก้เธอยังได้ขิงเอาไว้นะครับว่าถ้าหากกลัวก็ไม่ต้องมางานนี้ครับมีหรือพ่อหมอสามตาของเราจะไม่พลาดการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ที่โคตร incursion กำลังรอเขาอยู่นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเดินทางใน part ที่สามของ Doctor Strange ต้องบอกเลยว่าการเดินทางของเขาเริ่มไปไกลและใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆแล้วครับสิ่งที่เขาทำไว้ในการเดินทางในครั้งนี้อาจจะเป็นโคตร incursion เรื่องราวที่จะใหญ่โตขึ้นมากๆต้องรอชมในเรื่องต่อไปแล้วครับว่ามันจะใหญ่โตและหนักหนาสากรรจ์แค่ไหนแต่ทว่าในครั้งนี้ก็ถือว่าพ่อหมอของเราได้เคลียร์ใจเรื่องราวของความรักของเขาที่มีให้กับคริสตินได้แล้วซึ่งการเดินทางของเขาคนนี้ครับยังไม่ได้จบลงง่ายๆเพียงเท่านี้แน่นอนแต่สำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงไปแล้วครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปต่อไปของ Joonner My เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ